สอบจิตไม่ผ่านทำอย่างไร คำถาม จิตตกอีกแล้วค่ะ ทำอย่างไรดี คำตอบ สอบตกครั้งที่แล้ว เราได้ติวข้อสอบไป นั่นแปลว่ายังไม่ผ่าน จึงต้องสอบใหม่ ดูสิ เธอเข้าใจจริงๆไหม วิธีแก้ก็มีไม่กี่สูตร สูตรโคนันทะ เราได้เข้าไปต้านผลักอะไรอยู่หรือเปล่า อยากจะลืมกลับจำ อยากไม่คิดยิ่งคิด สูตรหนามยอกเอาหนามบ่ง ท้าจิตคิดไปเลย จะคิดอะไรอีก หายใจลึกๆ กลับมาสู่จิตปัจจุบันก่อน เพื่อให้สติเฝ้าดู เขาก็ค่อยๆจะจางหายไปเอง สูตรแล้วไง กับช่างหัวเผือกหัวมันตามรอยพ่อหลวง คิดลบอะไรขึ้นมา ก็ดีดทิ้ง ตัดโยนทิ้ง ให้เร็ว ช่างหัวมัน แปลว่าตัดกรรม ณจิตปัจจุบันไปเลย ตัดภพ ตัดชาติ ก็ช่างหัวมัน ทุกข์ไม่ทุกข์ จิตตกก็ช่าง ทุกข์อึดอัด จิตตกแล้วไง สูตร ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ ยิ่งไม่ชอบยิ่งมาหา เช่น เกลียดอ้วนดำ สุดท้ายก็หลงรักแต่งงานกับอ้วนดำไปเลย สูตรกระจก ที่เราไม่ชอบใคร เพราะนิสัยเราเป็นคนคนนั้น ไปที่ไหนก็เจอแต่คนแบบนี้ เพราะตัวเราเองเป็นเช่นนั้นเอง จึงหนีตัวเองไม่พ้นสักทีฉันไม่ชอบเธอเลย ทำไมเธอขี้บ่นจัง รู้มากจัง ขี้เหนียวจัง ก็เธอขี้บ่นนะสิ สูตรมองโลกให้เป็นไปตามจริง เราเปลี่ยนใครหรือสิ่งภายนอกไม่ได้ เปลี่ยนตัวเราเองง่ายกว่าเพียงยอมรับและเข้าใจ เราห้ามคนคิดต่างไม่ได้เราห้ามหมาข้างบ้านไม่ให้เห่าไม่ได้ ก็ยอมรับเข้าใจในความแตกต่างกันนั้นซะ คิดเหมือนกันมาก โลกคงไม่มีสีสันแน่เลย สูตรให้ค่าจดจ่อสิ่งใด สิ่งนั้นยิ่งมีกำลังข่มตน ทุกวันนี้เราจดจ่อสิ่งใด หรือเราเสกสิ่งนั้นเข้ามาหา จดจ่อเรื่องหวยเบอร์ ผี คุณไสย ฝ่ายมืดฝ่ายแสง โรคภัยไข้เจ็บ จดจ่อเรื่องเสพติดแต่เรื่องลบๆ กลัว หรืออยากหนีโลก เน้นสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น สูตร รักตนเองก่อน หากเราไม่รักหรือเห็นคุณค่าของตัวเอง เราคอยให้ใครมาชื่นชม มาอวย อยากเป็นคนสำคัญ นั่นเรา เรียกร้องหาจากภายนอก เรายิ่งหมดค่าไร้ความหมาย แล้วโรคซึมเศร้าก็จะไหลมาหาเรามากขึ้นเท่านั้น ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือ กฎแห่งกรรมขั้นพื้นฐาน ทำสิ่งใดสร้างพลังงานสิ่งไหน เขาก็แค่กระเด้งกระดอนเป็นลูกบอลตีกลับ ที่เราจิตตกพลังงานขุ่นๆเขาก็แค่พลังงานเก่า ที่เราเคยขุ่นเคยจิตตกค้างมาก่อนหน้านี้ เขาก็แค่วิ่งไปต่อคิว แล้วกระทบกระเถิบ มาวนเวียนกลับมาแสดงผลอีกก็เท่านั้นเอง วันใดทำให้เป็นกลางไม่ต้านผลักหรือเผลอเข้าไปคิดให้ค่า กับพลังงานลบจิตตกนั้น พลังนั้นก็จะไม่มีกำลังแล้วค่อยๆกลายเป็นกลางสิ้นฤทธิ์แห่งกรรมนั้นไปเอง เหตุการณ์ภายนอกไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรือจิตตกนะ แต่ที่ทุกข์เพราะเผลอเข้าไปคิด คิดแล้วทุกข์ มาจากอัตตาตัวปลอม พาฟุ้งซ่าน เวินเวอและวกวน ก่อเกิดเป็นกรรมใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำอีก กลับสู่ตัวจริงได้เมื่อไหร่ ก็ไร้ทุกข์เมื่อนั้น ตัวจริงคือ ตัดคิด สู่รู้สึก สุขทุกระดับ จิตขยายใจเบิกบาน เหตุการณ์จิตตกนี้ จึงเป็นสิ่งที่น่ายินดี ถึงเวลาที่เราต้องนำความรู้หลากหลาย ที่เราได้เคยสะสมมา นำใช้เวลานี้แล้วล่ะ ว่าเราแจ้งจิตได้จริงๆไหม เมื่อสอบผ่านจากตนเองได้แล้ว กรรมวนเวียนนี้ก็จะไม่กลับมากวนใจซ้ำแล้วซ้ำอีกอีกเลย โดย นพอัศวะ วันที่ 12 พฤษภาคม 2566